ไปไหม ออกเดินทางให้ไกลแสนไกล มีแค่ฉันและเธอก็พร้อมเดินทาง เราไปด้วยกันเลยไหม ไปไหม ออกไปมองโลกที่กว้างใหญ่ มองดูท้องทะเลและฟ้าสีครามให้การเดินทางช่วยเติมเต็มหัวใจ Biotourism by Bedo
เทือกเขาสีเขียวที่ทอดยาวสลับซับซ้อน แนวเหนือใต้ฝั่งตะวันตกของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นต้นน้ำที่สำคัญ มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง เป็นที่อาศัยของสัตว์ป่านานาพันธุ์ จึงได้รับสมญานามว่า กุยบุรีซาฟารีเมืองไทย เป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าตะวันตก พื้นที่มรดกโลกแห่งที่ 6 ของไทย กุยบุรีมีทุนธรรมชาติที่มากมาย ทั้งป่าไม้ สัตว์ป่า รวมทั้งปัญหาการอยู่ร่วมกันของคนกับสัตว์ใหญ่ โดยเฉพาะช้าง นั่นคือที่มาของการแก้ปัญหาความขัดแย้ง ให้กลายมาเป็นความร่วมมือ จึงเกิดขึ้นที่หมู่บ้านต้นแบบของการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์สัตว์ป่า และต่อมาจึงได้ขยายแนวคิดเป็นท่องเที่ยวชีวภาพ ที่วิถีชุมชนและสัตว์ป่าได้อยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล ที่นี่ บ้านรวมไทย อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ที่นี่มีความหลากหลายของชีวภาพนะฮะทั้งป่าไม้อุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าอุดมสมบูรณ์ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในหมู่บ้าน จึงเป็นทุนทางธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์นะการที่เราจะตั้งการท่องเที่ยวชุมชนขึ้นมาเนี้ยประชาชนมีความสุขไหมเขาบอกเขามีรายได้เพิ่ม เมื่อมีรายได้เพิ่มปัญหาทางครอบครัวก็น้อยลง และที่สำคัญเขามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าบ้านที่ดีตรงนี้เราประทับใจกับลูกบ้านเรามากในส่วนที่เขา มีจิตสำนึกคิดว่าการเป็นเจ้าบ้านที่ดีคือสิ่งสำคัญที่จะรองรับนักท่องเที่ยวและก็เป็นการสร้างโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาหมู่บ้านเราเยอะๆนะ
ท่องเที่ยวชีวภาพหรือ Biotourism เป็นการต่อยอดนำเอาคุณค่าวิถีชุมชน และความสมบูรณ์ของป่าไม้สัตว์ป่า มาสร้างเป็นคุณค่าและรายได้ เพื่อทดแทนบรรเทาความขัดแย้งที่ผ่านมาของชุมชน อันเกิดมาจากการออกกินนอกเขตป่าของช้างที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนในชุมชน ท่องเที่ยวชีวภาพทำให้คนกับช้างได้อยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน เกิดการเรียนรู้ปรับตัวที่เกื้อกูลกัน ลบรอยร้าวในใจ ให้มีความเอื้ออาทรต่อสัตว์ป่า ร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหากับทุกฝ่ายเป็นอย่างดี
ไปกันเลยไหม ไปกับฉันไหม เรื่องราวดีๆนั้นรออยู่ ให้การ เดินทางช่วยเติมเต็มหัวใจ